วิดีโอนี้นะครับผมนะก็จะมาสอนวิธีการนะครับ สอนวิธีการใช้งานในส่วนของแอปพลิเคชันหาเงินฟรีมาใหม่นะครับ ที่มีชื่อว่า EarnNow นะครับ แล้วก็สอนวิธีการดาวน์โหลด วิธีการสมัครสมาชิกในส่วนของแอปนี้ด้วยนะครับ ใครสนใจหาเงินฟรีผ่านแอปพลิเคชัน EarnNow เดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับ วันนี้นะครับก็มีแอปพลิเคชันหาเงินฟรีมาใหม่ล่าสุดนะครับ ที่มีชื่อว่า earnnow Coin Reward นะครับ นี่คือเป็นแอปพลิเคชันหนึ่งนะที่ มียอดในส่วนของรีวิวนะ มีรีวิวนะครับ ห้า ดาวเต็มเลยนะครับตรงนี้จากทั้งหมด หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยห้าสิบแปด User ด้วยกันนะครับ อันนี้คือเป็นในส่วนของ User ที่เข้ามาให้รีวิวนะครับผมนะ ก็ตามนี้เลยนะครับผมนะ ก็โอเค เดี๋ยวเราทำการกดติดตั้งแอปพลิเคชันนี้นะครับสำหรับแอปพลิเคชันนี้มียอดดาวน์โหลดอยู่ที่ หนึ่งแสน ดาวน์โหลด แล้วก็อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปถึงจะมีโอกาสใช้งานแอปนี้นะครับ แล้วก็พื้นที่ในการติดตั้งก็คือต้องมีพื้นที่อย่างน้อยๆประมาณ สิบเอ็ด เมกะไบต์ด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเรากดที่คำว่าติดตั้งแอปพลิเคชัน และระบบก็จะทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน EarnNow นั่นเองนะครับผม พอระบบดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วก็จะทำการติดตั้งให้เองนะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะทำการตรวจสอบความปลอดภัยนะ ก็อันนี้คือผมใช้สมาร์ทโฟนของ Xiaomi นะ ตรงนี้นะก็สแกนความปลอดภัยปรากฏว่าผลที่ออกมาคือไม่พบความเสี่ยงนะ ก็คือปลอดภัยดีนั่นเองนะ เราก็เปิดแอปพลิเคชันนี้กันเลยนะครับ เมื่อเราเปิดเข้ามานะครับผมตรงนี้นะเขาให้เราป้อนรหัสเชิญเนาะ ซึ่งนะถ้าหากว่าใครนะจะใส่รหัสเชิญนะก็ใส่ได้ ถ้าเราไม่อยากใส่ก็กดข้ามไปได้เลยนะครับ ถ้าเราใส่ก็จะได้ไป สองร้อย เหรียญนะครับตรงนี้เนาะ ถ้าหากว่าใครไม่มีรหัสเชิญนะสามารถที่จะใส่รหัสเชิญของผมได้เลยทางด้านซ้ายมือนะครับ ส่วนผมเองตอนนี้ผมไม่มีรหัสเชิญนะ ผมขอข้ามไปก่อนนะครับตรงนี้นะ จากนั้นนะเมื่อเรากดเข้ามาแล้วเราก็จะได้รับรางวัลผู้ใช้ใหม่อยู่ที่ หนึ่ง บาทเนาะ รับการแลกเปลี่ยนครั้งแรกของคุณใน สามสิบ นาทีทำข้อเสนอประมาณ ยี่สิบ ข้อเสนอเพื่อรับ ยี่สิบ บาทได้ง่ายๆนะ กดคำว่ารับรางวัลนะครับผมนี่ทุกคนได้มา หนึ่งพัน เหรียญหรือ หนึ่งพัน คะแนนเท่ากับอยู่ที่ หนึ่ง บาทด้วยกันตรงนี้นะครับผม สำหรับการสมัครสมาชิกนะครับ ให้เรากดที่ข้างบนมุมขวามือตรงนี้นะครับ กดเข้าไปปั๊บเลย แล้วก็ให้เรากดที่คำว่าเชื่อมบัญชี Google ตรงนี้ได้เลยนะครับผม เมื่อเราเชื่อมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะกลายเป็นแบบนี้คือจะมีคำว่าลบบัญชีกับเกาะกับคำว่าออกจากระบบตรงนี้นะครับผมนะ เดี๋ยวผมจะแนะนำเมนูต่างๆนะครับ ภายในแอปนี้นะ ก็จะมีเมนูหลักๆอยู่ด้วยกัน ห้า เมนูก็คือเมนูหน้าหลักก็คือเมนูหน้านี้เลยนะครับ น่าจะเป็นเมนูข้อเสนอนะในส่วนของหน้านี้นะครับ ถัดไปเมนูภารกิจหรือที่เรียกว่าเป็นเมนูข้อเสนอที่เราทำอยู่นะ ตอนนี้ผมยังไม่ทำก็เลยว่างอยู่นะครับ ถ้าเรากดเริ่มต้นนะ ก็จะพาไปที่หน้าของข้อเสนอนะครับ ถัดไปคือเมนูรางวัลนะ เมนูรางวัลตรงนี้ผมคาดว่าน่าจะเป็นเมนูการทำภารกิจรายวัน จะมีการเช็คอินนะครับ แล้วก็มีในส่วนการผูกบัญชีเมื่อกี้ผมก็ผูกไปแล้วนะครับ กดรับรางวัลได้ถ้าเป็นสีเขียวคือเราทำเสร็จแล้วนะ ก็คือกดรับรางวัลได้เนาะ แล้วก็อันนี้คือเรายังไม่ได้ทำนะครับ ตรงนี้เนาะคืออันนี้นี่นี่ก็คือยังไม่ได้ทำทุกคนเนาะ ต่อไปคือเมนูร้านค้านะครับ ร้านค้าคือเมนูของการถอนเงินหรือการแลกคะแนนเป็นเงินนะครับ ก็จะมีการถอนเงินตั้งแต่ สิบ บาทเนาะ อันนี้คือต้องทำข้อเสนอให้เสร็จประมาณ ห้า ข้อเสนอด้วยกันตรงนี้นะ แต่เมื่อกี้ตอนที่เราสมัครมาใหม่ๆเมื่อกี้เขาบอกว่าให้เราทำ ยี่สิบ ข้อเสนอทุกคนเนาะ แล้วก็อันนี้คือเป็นในส่วนประวัติของคนที่ถอนเงินนะครับผม ส่วนในส่วนของวิธีที่สองนะก็คือการถอนเงิน สิบ บาทเหมือนกัน แต่ว่าตรงนี้นะครับ จะใช้คะแนนน้อยกว่า ก็คือจะใช้คะแนนเพียงแค่ สามพัน คะแนน ส่วนตรงนี้คือต้องใช้คะแนน หนึ่งหมื่นสามพัน คะแนน และอันนี้คือมีเงื่อนไขก็คือว่าต้องทำการเชิญเพื่อนสองคนด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะ ผมคิดว่าวิธีนี้จะง่ายกว่าวิธีข้างบนนะครับผมนะ ถ้าเราไม่มีเพื่อนจริงๆนะครับ เราสามารถที่จะนำลิงก์ของเราไปแนะนำในส่วนของกลุ่มหาเงินออนไลน์ได้เลยนะครับ เผื่อคนอื่นที่ยังไม่รู้จักแอปนี้ แล้วก็มีความสนใจที่จะหารายได้ผ่านแอปนี้เขาจะได้สมัครสมาชิกผ่านลิงก์ของเรา แล้วก็ใส่รหัสเชิญของเรานั่นเองนะครับผม ต่อไปข้างล่างนี้นะครับ ก็คือการถอนเงิน ยี่สิบ บาท แต่ว่าอันนี้เขาไม่ได้เขียนนะว่ามีเงื่อนไขการเชิญเพื่อนหรืองานสำเร็จตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะ แล้วก็ สามสิบ บาท ห้าสิบ บาทนะครับผมนะ ถ้าผมมองดูแล้วนะครับ ตรงนี้นะ น่าจะเป็นในส่วนของการทำภารกิจนะครับผมนะ เพราะว่านะครับคะแนนคือมันมันมันยังไม่ได้มันไม่ได้แตกต่างมากจากจากอันนี้นั่นเองนะ อันนี้ สิบ บาท หนึ่งหมื่นสามพัน อันนี้ ยี่สิบ บาท สองหมื่นหกพัน สองหมื่นห้าพัน ต่างกันอ่าก็คือมันลบแค่ หนึ่งพัน เองนะครับผมนะ แล้วก็ไม่มีแล้วทุกคนนะ ก็ตรงนี้นะครับผม ต่อไปก็คือเป็นในส่วนของการเชิญเพื่อนนะครับสำหรับคนที่ต้องการเชิญเพื่อนนะครับ เราเอาลิงก์ของเราก็คือตรงนี้กดตรงนี้เลยเป็นการคัดลอกนะ เขาเขียนว่าคัดลอกแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ไปทำการโพสต์ที่กลุ่มหาเงินออนไลน์ต่างๆใน Facebook หรือใน อ่า Telegram นะหรือใน Twitter นะแล้วแต่เราเลยไปทำการตลาดโปรโมทได้เลย และที่สำคัญก็คืออย่าลืมเอารหัสโค้ดเชิญของเราด้วยนะ เพื่อที่ว่าเราจะได้บอกเขาให้ใส่รหัสเชิญของเรานั่นเองนะครับผมนะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ถอนเงินในส่วนของรูปแบบการถอนเงินของการเชิญเพื่อนได้ด้วย นั่นเองนะครับผมนะ ส่วนนี้คือการลงทะเบียนบัญชีนะเขาเขียนไว้กดเข้าไปเนาะเป็นการลงทะเบียนบัญชีแล้วก็ เข้าว่าติดตั้งแอป แล้วก็ลงทะเบียนบัญชี Telegram แล้วผมลองลองกดนะ เขาจะพาไปที่ตรงไหนทุกคนลองดูแป๊บหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ทุกคนแนะนำว่าให้เราออกไปนะไม่ต้องเข้าเพราะว่าบางเว็บไซต์นะครับ บางแอปพลิเคชันเป็นสายเทาผมไม่แนะนำนะเหมือนอันนี้ที่ผมกดเมื่อกี้โลโก้จะเป็นโลโก้ Telegram แต่พอเรากดเข้าไปนะ มันไม่ใช่ Telegram ทุกคนนะ แล้วก็เขาบอกว่านะ ห้ามใช้ วี พี เอ็น นะ ผมลองกดเข้าไปนะครับ มันเป็นเว็บอะไรสักอย่างทุกคนนะ นี่ทุกคน ซึ่งเว็บแบบนี้ถ้าเป็น ยู อาร์ แอล แบบนี้ทุกคนสังเกตดีๆนะ ถ้าเป็น ยู อาร์ แอล แบบแปลกนะ ไม่ต้องกดเข้าเลย ยิ่งเป็นเป็นแบบนี้นะ คนก็ไม่ต้องเข้าไปเลยทุกคนเนาะ ให้ออกไปโดยด่วนเลยทุกคนนะ ไม่ต้องกดอะไรนั่นเองนะครับผม มาที่ภารกิจรายวันกันก่อนนะ ตรงนี้นะเป็นการเช็คอินนะครับ กดตรงนี้เลยนะ การเช็คอินนะจะได้ไป หนึ่งร้อย คะแนน แต่มีเงื่อนไขตรงที่ว่าต้องทำการดูวิดีโอนะ กดเข้าไปได้เลย แล้วก็ดูวิดีโอให้จบนะครับสำหรับภารกิจเมื่อกี้นะ ผมก็ทำการเช็คอินเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ ก็ต่อไปตรงนี้ เราทำภารกิจนี้เสร็จแล้วก็คือถ้าเราจะกดรับรางวัลนะครับ แน่นอนคือเขาก็ต้องให้เราดูวิดีโอเหมือนกันเลย เพราะว่าแอปนี้นะครับผมนะคือทุกอันเลยที่เราจะรับคะแนนต้องดูวิดีโอนะครับ เราก็กดรับรางวัลไปทั้งหมดนะ ผมก็มี สาม รางวัลที่ผมจะได้รับนั่นเองนะครับผมนะ ต่อไปสิ่งที่เรายังทำไม่สำเร็จก็คือทำงานให้เสร็จสิ้นหนึ่งงาน แล้วก็อนุญาตให้การแจ้งเตือนหรือการเปิดการแจ้งเตือนนั่นเองนะครับผมนะ ก็กดเข้าไปอ่านี่ทุกคนเสร็จแล้ว แล้วก็ให้ห้าดาวตรงนี้นะ ก็จะเป็นการให้ห้าดาวที่ตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะ ต่อไปนะครับผมนะก็คือทำงานให้เสร็จสิ้นก็คือกดเข้าไปเขาก็จะพามาที่หน้าหน้าหลักนั่นเองนะ เหมือนอันนี้เป็นเกมผลไม้นะครับ กดเกมแตงโมนะ กดเข้าไปเลยนะครับผม เป็นการเล่นเกมแตงโมจริงด้วยนี่ทุกคนนะ Fruit Merge นะอ่ามันเป็นเกมที่เป็นเกมเดียวกันกับแอปพลิเคชัน EarnBay ทุกคนนะ เพราะว่าเป็นเกมนี้เหมือนกันก็คือเป็นการเล่นเกมแตงโมนั่นเองนะ แล้วก็ตอนนี้นะครับเกมแนวนี้นะ ก็เป็นอีกเกมหนึ่งนะที่เป็นสไตล์นี้ก็คือเกมมาใหม่ของเราคือ Fruit Boom นั่นเองนะก็คือเป็นเกมผลไม้เหมือนกันนะครับผมนะ อันนี้คือเราเล่นไปนะครับผมนะเขาก็ จะนับในส่วนของคะแนนตรงนี้ทุกคนเนาะ แล้วก็เวลาด้วยนะ ถ้าว่าเป็น Earn Bay นะ ถ้าเราเล่นเกมประเภทนี้คือเขาจะจับเป็นเวลาเมื่อถึงสมมติว่าเขาว่าเล่นสองนาทีรับไปหนึ่งร้อยคะแนนนะครับ เราก็เล่นการเล่นไปพอครบหนึ่งนาทีพอครบหนึ่งนาทีนะ มันจะให้เราดูวิดีโอวิดีโอโฆษณาหนึ่งครั้งนั่นเองนะครับผมนะ แต่ว่าเกมนี้นะเดี๋ยวเราดูนะว่าเขาจะให้คะแนนอย่างไรกันบ้างนั่นเองนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่ายังไม่มีคะแนนให้เรานะในส่วนเกมนี้ทุกคนเนาะ เดี๋ยวผมกดก่อนนะครับ ผมก็คือกด ในส่วนเกมนี้ก่อนนะก็คือเล่นเล่นไปแบบนี้ก่อนเลยนะครับผม เกมจะแพ้ก็ต่อเมื่อเรานะครับ ตรงนี้ผลไม้นะมันกองขึ้นแล้วก็เลยขีดเลยเส้นประตรงนี้ ถ้าหากว่าเลยเส้นประเมื่อไหร่นะครับ ก็จะถือว่าแพ้ นะครับผมนะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีทีท่าว่าได้คะแนนเลยทุกคนเนาะไม่รู้ว่าเขานับคะแนนยังไงตรงนี้นั่นเองนะครับผม อ่านี่ทุกคนนะมันขึ้นวิดีโอโฆษณาแล้วทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราไปดูก่อนนะว่าอ่านี่ทุกคนเดี๋ยวผมดูวิดีโอโฆษณาให้จบหนึ่งวิดีโอกันก่อนนะครับผมนะ ถ้าเราดูวิดีโอโฆษณาจบแล้วหนึ่งครั้งนะครับผมนะเราจะได้รับคะแนนหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันทุกคนอ่ะกดเข้าไปเลย แล้วก็กดปิดไปนะครับ นี่ทุกคนนะ อ่าตรงนี้การแจ้งเตือนก็ยังไม่ขึ้นการแจ้งเตือนนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะได้คะแนนหรือเปล่านะในส่วนการเล่นเกมนี้นั่นเองนะครับผมนะ ตอนนี้ก็น่าจะเลยละนะสองนาทีนะที่ผมคิดไว้หรือไม่ก็อาจจะเป็นหนึ่งนาทีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นให้จบ หนึ่งตาแล้วกันเนาะแล้วก็มาดูว่ามีอ่ามีมีผลลัพธ์ยังไงบ้างนะครับ ในส่วนการที่เราเล่นเกมนี้นั่นเองนะครับผม นี่ทุกคนนะก็ไหนยังไม่แพ้ทุกคน คิดว่าแพ้ละเมื่อกี้ โอเคทุกคนนั่นเล่นต่อไปเลยนะครับผม โอ้ยเกือบแพ้ทุกคนเมื่อกี้นะ ตอนนี้มันเป็นภูเขาแบบนี้เลยนะครับผม แพ้ยังแพ้ยังแพ้ยัง อ่าแพ้แล้วทุกคนนะ เดี๋ยวมาดูกันว่า ได้สกอร์เก้าร้อยนะครับผมนะ อ่าตรงนี้นะครับเขาบอกว่าเล่นไปหนึ่งนาทีเราก็เล่นไปได้หนึ่งนาทีเมื่อกี้เราก็เข้าว่าขิดได้มาอยู่ที่สองร้อยคะแนนทุกคนเนาะ เดี๋ยวมาดูกันอ่าทุกคนได้คะแนนจริงด้วยทุกคนน่าจะเป็นเพราะว่าเราดูวิดีโอโฆษณาเมื่อกี้หนึ่งครั้งก็ได้มาสองร้อยคะแนนนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็มีภารกิจอื่นๆอีกมากมายตรงนี้แล้วก็ให้เราระวังด้วยก็คือว่าบางทีเขาใส่โลโก้แบบนี้แต่ว่าพอเรากดเข้าไปอาจจะเป็นในส่วนของเว็บไซต์อื่นเหมือนที่ผมอลองกดที่อันนี้ที่เป็น Telegram แต่ที่จริงมันพาไปที่เว็บไซต์อื่นนั่นเองนะครับผมนะ โอเคทุกคนนะครับผมในส่วนของรหัสเชิญนะถ้าใครจะใส่นะครับก็ มาที่นะครับตรงนี้เนาะมาที่คำว่ามาที่รหัสเชิญได้ไหม อ่าไม่มีตรงนี้ทุกคนนะ มาที่ตรงนี้ทุกคนมาที่หน้าหลักนะแล้วก็กดตรงนี้ไปนะครับผมนะ กดไปแล้วก็กดคำว่าเชื่อมโค้ดรหัสเชิญนะครับ แล้วก็ใส่รหัสเชิญตรงนี้นะครับผมนะเราก็จะได้ไป สองร้อย คะแนนนั่นเองนะครับผมนะโอเคทุกคนนะก็ประมาณนี้เลยในส่วนของแอปนี้ก็คือเป็นแอปในส่วนการทำภารกิจแล้วก็หาคะแนนนะครับ พอนำคะแนนได้มาแล้วก็มาทำการแลกเป็นเงินนะครับ มีการแลกเป็นเงินสองแบบคือการแลกด้วยการทำภารกิจให้สำเร็จกับการแลกด้วยการทำการเชิญเพื่อนให้สำเร็จนั่นเองนะครับ เราถนัดใส่ไหนหรือเราอยากลองใส่ไหนก็ลองไปได้เลยนะครับ ถอนเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet โดยตรงนะครับผมนะสำหรับวิดีโอนี้นะครับผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมนะแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม